สวัสดีครับ ผมสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ เรารับซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ เรือนไมล์รถยนต์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทางการแพทย์ที่ท่านสามารถอธิบายการทำงานให้ผมได้ นะครับยกเว้นนะครับ ยกเว้นเรื่องเครื่องปริ้นนะ นะครับ เครื่องปริ้นหัวตันหัวอะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับอ่ะหมายถึงว่าต้องเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่มีระบบการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ แล้วก็เวลาซ่อมแล้วก็อยู่ได้นานไม่เสียง่าย นะครับ อย่างเครื่องพิมพ์เนี่ยที่ร้านไม่ได้รับนะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป power supply switching ทุกรูปแบบเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ทุกรูปแบบสามารถส่งมาซ่อมได้ โทรมาเลยนะครับ ทักไลน์มาคุยกันดูนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องขูดหินปูนนะครับ ก็ คุณหมอบอกว่ายังไม่ทันจะได้กดสวิตช์เลยนะครับ มันทำงานแล้วนะครับ ก็ได้ทำการ แก้ไขวงจรนะ มีวงจรช็อตอยู่นะครับ ก็มีการตัดวงจรการช็อตแล้วก็บายพาสระบบทำระบบเข้าไปเสริมนะครับ ผมอ่ะทดสอบการทำงานกันนะครับ อ่ะกดเปิดเข้ามานะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ จะสังเกตว่าผมเปิดมาแล้วเนี่ยนะจะไม่มีเสียงขูดนะ อ่ะ ทันทีที่เหยียบเท้านะครับ จะมีการขูดนะครับ แล้วก็จะมีละอองน้ำออกมาที่ปลายเข็มนะครับอ่ะไปดูนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรควบคุมนะครับ เขาจะผูกวงจรที่ขับโซลินอยด์ปั๊มน้ำนะครับ คู่กับวงจรสั่นสะเทือนที่หัวขูดนะครับ เขาจะมีการผูกไว้คู่กันเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าวงจรควบคุมเนี่ยมันช็อตอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปการซ่อมการอะไรนะครับ ผมจะตัดไว้ใช้อยู่ที่หลังบ้านก่อนนะครับ เต็มๆเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูนะ เทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนกันนะครับ ช่วงนี้ขอหาลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะเครื่องขูดหินปูนนะ โรงพยาบาลไหนมีเสียนะครับ ส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ ราคาไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ราคาไม่เท่าไหร่คุยกันได้นะครับ เยอะๆก็มีส่วนลดนะครับ เปิดบิลให้ได้นะครับ โอเคนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเอากดกดย้ำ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 ได้นะครับทำงานถูกต้องนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมเปิดไว้สักพักหนึ่งนะครับอ่ะเช็คการทำงานของโซลินอยด์นะครับเขาร้อนไหมถ้าโซลินอยด์เนี่ยเขาทำงานตลอดโดยที่เราไม่ได้สั่งนะครับเขาจะร้อนแล้วก็เสียได้เลยนะโซลินอยด์เนี่ยตัวนี้แพงมาก ตัวนี้น่าจะแพงที่สุดนะครับบอร์ดเนี่ย นะครับบอร์ดซ่อมได้หมดเลยนะถ้าเสียนะส่งมาซ่อมที่ผมได้เลยส่งมาทั้งเครื่องเลยทั้งหัวขูดทั้งสวิตช์ทางร้านจะจัดซ่อมให้นะครับใช้งานเหมือนใหม่แน่นอนนะครับหมายความว่า มันยังดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับเราประหยัดงบประมาณได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ